ย่างเป็นหมู่นะจ้ะ มื้อใดเด้อก็ต้องให้พี่น้องเป็นหมู่ เนาะจ้ะเนาะ ย่างผู้เดียวเลยจังได้เป็นสาวไปนั่งแหม่ย่างเป็นหมู่กันตัว ให้พี่น้องก้าวขาก็บ่ออกดอก อยากได้เงินเขานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยปานใดก็ต้องนั่น ก็ต้องนึกถึงคนที่เขาไม่มีงานทำนะทุกคนนะ โอ้ยรถชนกัน คนเป็นยังไงเนาะ สายอะไรเนี่ย รถมีแต่สายแปลกๆ ซอยแม่นี่นี่แม่นเขาเจ้าขายของบ่ซั่นนี่แม่นี่สงสัย คันว่าขายของก็เป็นหยังคือเก็บตะเวียงตะเว้นแท้นี่มันก็5 ทุ่มนึงก็ได้ เนาะพี่น้อง เวลาแม่นี่เป็นคนถ้าเฮ็ดงานเมื่อยๆอิหยังก็แล้วแต่เฮ็ดว่าสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ถ้าเมื่อย ก็คือกินบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ถ้าเมื่อยเรากินบ่ได้ นี่เด้พี่น้อง มีแมวมีหมาย่างอยู่บ่เดียวกัน น่าสงสาร บ่มีดอก อันก็เด้อขายว่าซั่นเขาเจ้าว่า ขายหยังซั่นนี่ <laughs> เดี๋ยวอันมันก็ เพชรเกษม48ไกลโพดเนาะพี่น้อง อยู่บางแคเลยแต่ไปฮอด48ไกลปานนั้น ซื้อหยังไกลอยู่นี่ก็บ่อึดก็มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ออกแต่สั่ง <laughs> เนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เห็นว่าก็ได้ คลิปนี้บ่ยาวปานใดเด้อเอาสั้นๆเนาะพี่น้อง เอาสั้นๆเป็นหมู่กันนี่นะ แม่ณีอยากรู้จังเลยว่าเขาหยุดเขาเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เขาหยุดแล้วก็ไปต่อจั่งซี้บ่ เฮ็ดจั่งใด ช่วยบอกหน่อยสิ แม่รถมาคันใหญ่สิบ่ไปทางใดบัด อ๋อมานั่นหน่อยจ้ะ อยากกินแล้วมื้อนี้ บักสีดา อยากกินแล้วมื้อนี้พี่น้องบักสีดา แม่นบ่ ข้ามทางกัน คลิปนี้คลิปสั้นไหมอ่ะ คลิปสั้นไหมคลิปสั้นไหม เนี่ยพี่น้อง โอ้ยเป็นโรคบ่อยากเขาพี่น้อง เป็นโรคบ่อยากเขา ถ้าปิดตายมันจะทางไป
หน้าร้านเนี่ยอาจจะเห็นของไม่เยอะมากเพราะว่าร้านขนาดอาจจะไม่ได้เท่าแบบว่าสาขาสยามเนาะแต่บอกเลยว่าหลังร้านเนี่ยสต็อกของแน่นมากๆใครที่แบบว่าอยากจะไปดูสินค้าจริงๆที่หน้าร้านของเราเนี่ยไม่ต้องภาคเหนือก็สามารถไปดูได้หรือถ้าสมมติว่าอยู่โซนกรุงเทพหรือว่าอยู่ละแวกกรุงเทพก็สามารถแวะเวียนไปที่สาขาสยามได้เลยนะคะ
คลิปนี้ดี คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องแม่ณีมานั่งตามก่อนไว้แล้วค่ะ
เราบอกวิธีการสั่งซื้อกันดีกว่านะคะทุกคนถ้าทุกคนนะคะสนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะก็นี่เลยแคปสินค้านะคะหรือ
บ๊ายบาย